คำศัพท์ HSK หนึ่ง ระบบใหม่ part ที่ หก คำที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ HSK หนึ่ง ใน HSK ระบบใหม่ ซึ่งมีทั้งหมด ห้าร้อย คำ โดยในแต่ละคลิปจะแบ่งออกเป็น ยี่สิบ คำ คำศัพท์แต่ละคำจะประกอบไปด้วยตัวอักษร พินยิน คำแปล เสียง และยังมีประโยคตัวอย่างด้วยค่ะ ขอแวะขายของนิดนึงนะคะ ตอนนี้ช่อง hao de Channel เรามีชีตรวบรวมคำศัพท์ HSK ระบบใหม่สำหรับ HSK หนึ่ง และ สอง โดย HSK หนึ่ง มี ห้าร้อย คำ และ HSK สอง มี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง คำ แต่ละคำศัพท์จะมีการแบ่งแยกประเภทคำด้วยสีต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้จำคำศัพท์ได้ดีขึ้น รวมถึงประโยคตัวอย่างต่างๆ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ได้ถูกรวบรวมเอาไว้ในชีตเหล่านี้แล้วค่ะ ชีตคำศัพท์ HSK หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และ HSK สอง สองร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สามสิบ บาท สั่ง สอง เล่มส่งฟรี ใครที่สนใจสั่งก็แอดไลน์มาที่ แอท hao de ได้เลยค่ะ และตอนนี้เราไปเรียนคำศัพท์ HSK ระบบใหม่กันต่อเลยค่ะ ฝังเจียน ฝางเจียน ห้อง คำนี้เดิมอยู่ใน HSK สอง นะคะ เป็นคำนามแปลว่า ห้อง ตัวอย่างประโยค我在二零七房间。我在二零七房间。我在二零七房间。ฉันอยู่ที่ห้อง สองศูนย์เจ็ด 二零七ก็คือ สองศูนย์เจ็ด นะคะ หมายเลขห้อง 二零七房间ก็คือห้อง สองศูนย์เจ็ด และตัวอย่างเพิ่มเติมจากข้อ หนึ่งร้อยสิบสอง หน้า สิบสี่ นะคะ这个房间很干净。这个房间很干净。ห้องนี้สะอาดมาก คำลักษณะนามของห้องนะคะ จะใช้คำว่าเกื้อ这个房间ห้องนี้ หรือจะใช้คำว่าเจียน เจียนที่อยู่ในคำว่าฝังเจียนก็ได้ค่ะ ดังนั้นเราจะพูดว่า这间房间แปลว่าห้องนี้ก็ได้ค่ะ 房子房子บ้าน ห้อง อพาร์ตเมนต์ คำนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีใน HSK ระบบเดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค我想租一套房子。我想租一套房子。我想租一套房子。
ฉันอยากเช่าบ้านสักหลัง คำว่าจูแปลว่าเช่า คำว่าเท่าเป็นคำลักษณะนามของบ้านนะคะ แปลว่าหลังอีเท่าฝังจื่อก็คือบ้านหนึ่งหลัง และนอกจากแปลว่าบ้าน ฝังจื่อยังแปลว่าอพาร์ตเมนต์หรือแปลว่าห้องก็ได้ค่ะ และเมื่อแปลว่าห้องคำว่าฝังจื่อต่างจากฝังเจี้ยนยังไง ฝังเจี้ยนหมายถึงห้องที่เรามักจะพูดถึงลักษณะของห้อง ส่วนฝังจื่อจะเป็นห้องในแง่ของที่อยู่อาศัยค่ะ ฟ่าง ฟ่าง วาง ปล่อย ใส่ คำนี้เดิมอยู่ใน HSK สาม นะคะ ตัวอย่างประโยค ฟ่างท่าโจ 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 ปล่อยเขาไป และตัวอย่างที่แปลว่าวางนะคะ ยืมมาจากข้อ เจ็ดสิบสอง หน้า เก้า ค่ะ เปียฟ่างเป้จื่อจ่ายตี้ช่าง อย่าวางแก้วไว้บนพื้น และที่แปลว่าใส่นะคะ ยืมตัวอย่างมาจากข้อ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ หน้า หกสิบเอ็ด ค่ะเซียนฟ่างเหนียวไหนใส่นมก่อน然后放鸡蛋จากนั้นจึงใส่ไข่最后加一点水สุดท้ายก็เติมน้ำลงไป ประโยคนี้น่าจะหมายถึงการทำอาหารนะคะ เอาอะไรใส่อะไร เราใช้คำว่าฟ่างได้เลยค่ะ ฟ่างจ้า ฟ่างจ้า หยุดงาน ปิดเทอม คำนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่มีใน HSK เดิมนะคะ เดิมใน HSK สี่ จะมีคำว่าฟ่างฉูจ้า ที่แปลว่าหยุดพักร้อน แต่ไม่มีคำว่าฟ่างจ้า คำนี้แปลว่าหยุดงาน หรือแปลว่าปิดเทอมก็ได้สำหรับเด็กๆนะคะ ตัวอย่างประโยค你哪天放假你哪天放假你哪天放假คุณหยุดงานวันไหน หยุดงานณที่นี้สามารถหมายถึงการหยุดงานในแบบปกติก็ได้นะคะ เช่น คนส่วนใหญ่จะหยุดงานในวันเสาร์อาทิตย์ หรือจะเป็นการหยุดงานแบบพิเศษในวันหยุดพิเศษก็ได้ค่ะ และตัวอย่างจากข้อ สี่ร้อยเจ็ด หน้า สี่สิบเก้า นะคะ小学生们正在放假小学生们正在放假小学生们正在放假พวกนักเรียนประถมกำลังปิดเทอม หรือจะแปลว่า พวกนักเรียนประถมกำลังอยู่ในช่วงปิดเทอมก็ได้ค่ะ คำว่าเสี่ยวเฉียเซิงแปลว่านักเรียนประถม เสี่ยวเฉียเซิงเหมือนก็คือเหล่านักเรียนประถม หรือว่าพวกนักเรียนประถมค่ะ 放学放学เลิกเรียน ปิดเทอม คำนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่มีใน HSK เดิมนะคะ ตัวอย่างประโยค 孩子们都放学回家了。孩子们都放学回家了。孩子们都放学回家了。เด็กๆต่างก็เลิกเรียนและกลับบ้านกันแล้ว เฟย เฟย บิน คำนี้เป็นคำศัพท์ใหม่ที่แตกมาจากคำศัพท์เดิมนะคะ เดิมใน HSK หนึ่ง จะมีคำว่าเฟยจีที่แปลว่าเครื่องบิน แต่ถ้าเป็นเฟยเฉยๆ ใช้ยังไง ไปดูตัวอย่างค่ะ鸵鸟不能飞鸵鸟不能飞鸵鸟不能飞นกกระจอกเทศบินไม่ได้ คำว่าถัวเหนียวแปลว่านกกระจอกเทศ ปู้เหนิงแปลว่าไม่สามารถ ปู้เหนิงเฟยก็คือไม่สามารถบินได้ หรือว่าบินไม่ได้นั่นเองค่ะ 飞机飞机เครื่องบิน คำนี้มีใน HSK หนึ่ง ระบบเดิมนะคะ ตัวอย่างประโยค我坐飞机去北京。我坐飞机去北京。我坐飞机去北京。ฉันนั่งเครื่องบินไปปักกิ่ง 非常非常อย่างยิ่ง มากๆ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน HSK สอง ค่ะ ตัวอย่างประโยค非常感谢非常感谢非常感谢รู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง แอดเลือกคำนี้นะคะ เพราะคิดว่าเป็นคำขอบคุณที่เราน่าจะได้พูดบ่อยๆ เป็นการพูดขอบคุณในแบบขั้นสูงขึ้นมานะคะ จากคำว่าเสี่ยเสี่ยหรือว่าตัวเสี่ยก็คือ非常อย่างยิ่งมากๆ感谢ก็คือรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณ เวลาที่เราอยากจะขอบคุณใครมากๆนะคะ ท่องไว้เลยค่ะคำนี้非常感谢ได้ใช้แน่นอนค่ะ และอีกตัวอย่างนะคะ ยืมมาจากข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หน้า สิบเจ็ด ค่ะ这首歌非常好听。这首歌非常好听。
这首歌非常好听เพลงเพลงนี้เพราะมากๆ คำว่า show เป็นคำลักษณะนามของเพลงนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือแปลว่าเพลงนั่นแหละค่ะ这首歌จึงแปลว่าเพลงเพลงนี้ หรือว่าแปลว่าเพลงนี้非常好听好听แปลว่าเพราะหรือว่าไพเราะ非常好听ก็คือเพราะมากๆ ความเพราะไม่เพราะในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบเพลงนี้ เพลงนี้เพราะมากๆ ก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ เฟิน เฟิน คำนี้เป็นคำลักษณะนามนะคะ แปลว่า คะแนน แต้ม นาที หรือว่าเศษหนึ่งส่วนร้อยของหยวน หรือ หนึ่งร้อย เฟิน เท่ากับ หนึ่ง หยวน ซึ่งบางครั้งถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้คำว่า เซนนะคะ C E N T ค่ะ คำนี้เดิมจะอยู่ใน เอช เอส เค สาม นะคะ ซึ่งความหมายจะรวมกันเลย คำนี้สามารถเป็นได้ทั้งคำลักษณะนาม และเป็นคำกริยา แต่ใน เอช เอส เค ระบบใหม่จะแยกกันค่ะ ส่วนที่เป็นคำลักษณะนามนะคะ จะอยู่ใน เอช เอส เค หนึ่ง ส่วนที่เป็นคำกริยาที่แปลว่าแบ่ง แยกนะคะ จะไปอยู่ใน เอช เอส เค สอง ค่ะ และตัวอย่างประโยคคำว่าเฟินที่เป็นลักษณะนามนะคะ这次考试他得了一百分。这次考试他得了一百分。这次考试他得了一百分。การสอบครั้งนี้เขาได้ หนึ่งร้อย คะแนน คำว่า这次ก็คือครั้งนี้ 考试แปลว่าการสอบ这次考试การสอบครั้งนี้ คำว่าเต๋ออักษรตัวนี้เป็นตัวยินจื้อนะคะ ก็คือมีหลายเสียง ถ้าออกเสียงว่าเต๋อจะแปลว่าได้รับ ถ้าเต๋อเหรอเขาได้รับ เขาได้ อี้ป่ายเฟินก็คือ หนึ่งร้อย คะแนน และตัวอย่างที่แปลว่านาทีนะคะ 九点零九分九点零九分เก้าโมงเก้านาที จิ๋วเตี่ยนก็คือ เก้าโมง และสำหรับหลักนาทีที่เป็นหลักหน่วยนะคะ เราจะพูดเลขศูนย์ก็คือคำว่าหลิง ถ้าแปลตรงๆก็คือ ศูนย์ เก้า นาที ก็คือ เก้า นาทีนั่นเองค่ะ เฟินตัวนี้จริงๆแล้วย่อมาจากคำว่าเฟินจงที่แปลว่านาที แต่ในการบอกเวลาเราจะพูดคำว่าเฟินคำเดียวเท่านั้น เช่นในตัวอย่างนี้ หลิงจิ๋วเฟินก็คือ เก้า นาที ฉือเฟินก็คือ สิบ นาที เราจะไม่พูดว่าหลิงจิ๋วเฟินจงค่ะ และตัวอย่างเมื่อเป็นค่าเงินนะคะ หนึ่งร้อย เฟินเท่ากับ หนึ่ง หยวน 五元五十分五元五十分ห้าหยวนห้าสิบเฟินคำนี้ก็เหมือนสตางค์ในภาษาไทยนั่นเองค่ะ หนึ่งร้อย สตางค์เท่ากับ หนึ่ง บาท เฟิง เฟิง ลม คำนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ที่ไม่มีใน เอช เอส เค เดิมค่ะ ตัวอย่างประโยค今天的风很大今天的风很大今天的风很大ลมวันนี้แรงมาก หรือว่าวันนี้ลมแรงมากก็ได้ค่ะ อันนี้แอดแปลตามแบบไวยากรณ์จีนนะคะ ก็คือคำว่าจินเทียนแปลว่าวันนี้ เต๋อเฟิงก็คือลม จินเทียนเต๋อเฟิงจึงแปลว่าลมของวันนี้เหินต้าแรงมาก ต้าแปลว่าใหญ่นะคะ แต่ถ้าใช้กับลมหรือว่าใช้กับฝนก็คือแปลว่าแรง หนักนั่นเองค่ะ การ การ แห้ง คำนี้เดิมอยู่ใน เอช เอส เค สี่ นะคะ อักษรตัวนี้เป็นตัวยินจื้อค่ะ ก็คือออกเสียงได้หลายเสียงและมีหลายความหมาย หากออกเสียงว่าการจะเป็นคำคุณศัพท์ที่แปลว่าแห้ง หมด และหากออกเสียงว่าก้านจะเป็นคำกริยาแปลว่าทำ ซึ่งทั้งหมดรวมอยู่ใน เอช เอส เค หนึ่ง ระบบใหม่แล้วนะคะ คำว่าการอยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และคำว่าก้านอยู่ในข้อ หนึ่งร้อยสิบสาม ค่ะ ตัวอย่างประโยค我的衣服快干了我的衣服快干了我的衣服快干了เสื้อผ้าของฉันใกล้จะแห้งแล้ว คำว่า衣服แปลว่าเสื้อผ้า我的衣服เสื้อผ้าของฉัน 快คำนี้แปลว่าเร็วนะคะ นอกจากนั้นยังแปลว่าใกล้จะ เกือบจะ快干了จึงแปลว่าใกล้จะแห้งแล้ว เกือบแห้งแล้ว นั่นเองค่ะ 干净干净สะอาด คำนี้เดิมอยู่ใน เอช เอส เค สาม ค่ะ ตัวอย่างประโยค这个房间很干净这个房间很干净这个房间很干净ห้องนี้สะอาดมาก และบางครั้งนะคะ เราจะเห็นคนเขียนหรือว่าพูดว่าการการจริงๆ ก็คือสะอาดมาก สะอาดเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ก้าน ก้าน ทำ อย่างที่บอกนะคะในข้อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คำนี้เป็นตัวยินจื่อ ถ้าออกเสียงว่าก้านแปลว่าแห้ง ออกเสียงว่าก้านแปลว่าทำ ตัวอย่างประโยค你干得好你干得好你干得好คุณทำได้ดี คำนี้เป็นคำชมค่ะ干什么干什么干什么ทำอะไร คำนี้ก็เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ คือการเอาคำว่าก้านที่แปลว่าทำ มารวมกับคำว่า什么ที่แปลว่าอะไร 干什么ก็คือทำอะไร ตัวอย่างประโยค你要干什么你要干什么你要干什么คุณจะทำอะไร หรือว่าคุณต้องการจะทำอะไรก็ได้ค่ะ ประโยคนี้ถ้าเจอในหนังหรือซีรีส์นะคะ ก็จะเป็นคำพูดประมาณแบบตกใจ ทำอะไร เธอจะทำอะไรน่ะ ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงคนจีนก็จะพูดย่อไปอีกนะคะเฉินเมอจะพูดว่าฉา บางครั้งเราจะได้ยินว่าก้านฉานี่ก้านฉา แบบนี้ค่ะเกา เกา สูง คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สอง ค่ะ ตัวอย่างประโยค他比我高他比我高他比我高เขาสูงกว่าฉัน ก็คือหมายถึงส่วนสูงของร่างกายนะคะ เขามีความสูงมากกว่าฉัน ก็สามารถพูดว่า他比我高หรือถ้าจะพูดว่าเขาสูงมาก เราก็สามารถพูด他很高แบบนี้ก็ได้ค่ะ高兴高兴คำนี้เป็นได้ทั้งคำกริยาและคำคุณศัพท์นะคะ แปลว่ายินดี มีความสุข คำนี้เดิมก็อยู่ใน เอช เอส เค หนึ่ง ค่ะ ตัวอย่างประโยค很高兴认识你很高兴认识你很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักคุณ คำนี้ก็เป็นหนึ่งในคำทักทายที่ใช้บ่อยนะคะสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนค่ะ 告诉告诉บอก สังเกตอักษรตัวที่สองจะออกเสียงเป็นเสียงสั้นหรือว่าเสียงเบานะคะ ดังนั้นบางครั้งเราจะได้ยินคนจีนออกเสียงว่าเก้าสู่หรือว่าเก้าสู่ก็ได้ค่ะ คำนี้ในระบบเดิมอยู่ใน เอช เอส เค สอง ค่ะ ตัวอย่างประโยค我不会告诉你我不会告诉你我不会告诉你ฉันจะไม่บอกคุณ หรือว่าฉันไม่บอกคุณก็ได้ค่ะ เกื้อเก๋อ เกื้อเก๋อ พี่ชาย คำนี้เดิมก็อยู่ใน HSK สอง เช่นกันค่ะ ตัวอย่างประโยค 哥哥不在家哥哥不在家哥哥不在家พี่ชายไม่อยู่บ้าน เกอ เกอ เพลง คำนี้เป็นศัพท์ใหม่ที่แตกออกมานะคะ จากคำว่า唱歌ที่แปลว่าร้องเพลง ตัวอย่างประโยค我喜欢这首歌我喜欢这首歌我喜欢这首歌ฉันชอบเพลงนี้我喜欢ฉันชอบ这首歌คำว่า 首 ตามที่อธิบายไปในข้อ หนึ่งร้อยแปด นะคะ 首 เป็นคำลักษณะนามของเพลง这首歌ก็คือเพลงเพลงนี้ เกื้อ เกื้อ คำนี้เป็นคำลักษณะนามแปลว่า อัน คน เป็นคำลักษณะนามพื้นฐานเลยนะคะ ใน HSK ระบบเดิมก็อยู่ใน HSK หนึ่ง สำหรับคนที่เริ่มต้นเรียนภาษาจีนนะคะ มีคำศัพท์ในหัวอาจจะยังไม่เยอะ เวลานึกคำลักษณะนามของคำไหนไม่ออก ใช้เก้อไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ตัวอย่างประโยค我有两个女儿我有两个女儿我有两个女儿ฉันมีลูกสาวสองคน我ฉัน有มีเหลี่ยงใช้กับจำนวนนะคะเหลี่ยงเกื้อก็คือสองคนสองอัน และคำว่า女儿แปลว่าลูกสาวเหลี่ยงก็女儿ลูกสาวสองคน และสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหนังสือนะคะ ตอนนี้เรามีสมุดคัดจีน และคำศัพท์ HSK หนึ่ง สอง ในระบบใหม่ แอดไลน์มาที่ แอท hao de เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสั่งซื้อหนังสือได้เลยค่ะ